HisJourney รู้หรือไม่ในอดีต กระสือผีที่ไม่ได้มีแค่เมืองไทย หนึ่งในผีไทยที่ในอดีตใครได้ยินชื่อก็ต้องขนหัวลุก นั่นก็คือผีกระสือ ผีที่มีเพียงแค่หัวกับไส้ แต่สามารถลอยล่องไปไหนตอนไหนก็ได้ โดยไม่ต้องเติมน้ำมัน ผีที่คนท้องแก่จะต้องกลัวเป็นพิเศษ เพราะเขาชอบกินรกเด็ก หลายคนอาจจะคิดว่า ผีกระสือคือผีไทยตนหนึ่ง แต่แท้จริงแล้ว ประเทศเพื่อนบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นลาว เขมร เวียดนาม ไล่ไปจนมาเลเซีย ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย ประเทศเหล่านี้ก็กลัวเกรงผีกระสือที่มีเพียงหัวกับไส้เช่นเดียวกัน คนที่เคยพบเล่าว่ากระสือเป็นหญิงแก่ ผมสีขาว มีแค่หัวกับไส้ มักชอบมากินไก่ในเล้า ชอบกินของสกปรกและกลัวหนามไผ่ ในอดีตพบหลักฐานจากกฎหมายตราสามดวง พูดถึงผี และหนึ่งในนั้นคือ กระสือ นั่นหมายความว่าผีกระสือนั้น มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเชียวนะครับ แต่กระสือมักจะถูกกล่าวถึงในเขตชนบทที่เป็นหมู่บ้านเกษตรกรรม ในเมืองที่มีตึกรามบ้านช่อง ไม่เคยได้ยินใครพูดถึงกระสือเลย เรากลับพบกระสือได้จากการ์ตูน ภาพยนตร์ ที่เปลี่ยนรูปลักษณ์ของกระสือแก่ เป็นกระสือสาวที่มีความสวย และเซ็กซี่ ในปัจจุบันกระสือถูกเปลี่ยนสถานะไปอยู่ในโลกของเกม โลกเสมือนจริงที่ไม่หลงเหลือความน่ากลัวอีกแล้ว แต่กลับกลายเป็นความสนุกลุ้นระทึกแทน
ถ้าชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง HisJourney เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ